กู้ซื้อบ้านหมายความว่าจ่ายเป็นก้อนกับจ่ายเป็นงวดคือบ้านอะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้จ่ายเป็นก้อนเลยแต่ถ้ากู้ปลูกบ้านคือบ้านยังไม่ได้ปลูกเลยอะมันจ่ายเป็นก้อนไม่ได้สมมติว่าหนูบอกจะปลูกบ้านสองล้านธนาคารให้เลยสองล้านผ่านไปสามเดือนผู้รับเหมาหนีไม่มีบ้านเลยธนาคารยึดอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ก็ต้องจ่ายเป็นงวดสวัสดีค่ะเมธินีสุพรรณดีนะคะเรามาออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆ
พี่เมย์คะพี่เมย์คะถ้าจะกู้ซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านด้วยเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ถ้ากู้ซื้อที่ดินนะธนาคารจะให้แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะมีสินทรัพย์ใหญ่ๆสักอันหนึ่งอ่ะบางทีอ่ะเราจะต้องมีการเตรียมตัวมีการเก็บออมมีวงเงินสำรองเพื่อการใช้จ่ายสักส่วนหนึ่ง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากู้ซื้อที่ธนาคารจะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็ต้องมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กู้ปลูกบ้านเนี่ยเราให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งปลูกสร้างได้อย่างเงี้ยค่ะถ้ากู้ซื้อบ้านใหม่เลยบางกรณีเราให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายสมมุติเราจะมีบ้านสักหลังนึงเราก็ต้องมีค่าธรรมเนียมโอนค่าจำนองรายละเอียดต่างๆที่เราจะต้องเตรียมเงินสำรองไว้ซื้อ
แล้วถ้ากู้เงินซื้อบ้านกับกู้เงินสร้างบ้านนี่ต่างกันไหมคะ
ไม่ต่างแต่ว่ามันจ่ายเป็นก้อนกับจ่ายเป็นงวดแค่นั้นเองกู้ซื้อบ้านหมายความว่าคือบ้านอะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้จ่ายเป็นก้อนเลยแต่ถ้ากู้ปลูกบ้านคือบ้านยังไม่ได้ปลูกเลยอะมันจ่ายเป็นก้อนไม่ได้สมมติว่าหนูบอกจะปลูกบ้านสองล้านธนาคารให้เลยสองล้านผ่านไปสามเดือนผู้รับเหมาหนีไม่มีบ้านเลยธนาคารยึดอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เขาก็ต้องจ่ายต่อเมื่อสมมติว่าคุณกู้ปลูกบ้านธนาคารจะจ่ายเป็นงวดงวดแรกเราให้วันที่คุณทำสัญญานะแสนสองแสนแล้วแต่ตกลงงวดสองคุณต้องมีฐานรากนะธนาคารจะจ่ายให้อีกสามแสนงวดสามตอกเสาเข็มขึ้นหลังคาเราจะจ่ายเป็นรอบๆไปลดความเสี่ยงทั้งผู้กู้ธนาคารผู้รับเหมาในอนาคตแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เมย์คะพี่เมย์คะแล้วเครดิตบูโรนี่คืออะไรคะจำเป็นต่อการกู้ซื้อบ้านไหม
เครดิตบูโรคือประวัติของลูกค้าคนหนึ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นการบ่งบอกนิสัยของบุคคลคนนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาเคยมีการสร้างหนี้ไหม